ป่าอยู่แต่เป็นว่าไปทางด้านของรอนนี่ครับไปน็อกทางด้านของจัสโมเมนต์แล้วบอลท็อปออกไปทางด้านหน้าก่อนแต่ว่ามันไม่ทันครับผมเราพีตรงนี้ไปทางด้านของบอลเซนทำได้ดีกว่าน็อกทางด้านของโพมินไปได้เอาละเหลือรันนี่คนสุดท้ายครับ อีกสิบนาทีครับ safety zone ใน phase ที่สามของกำลังจะเปลี่ยนนะและโรนนี่ไปน็อกหมูเตะได้ผมโอ้ยืน trade กันแบบนี้นะค่อนข้างสวยงามเลยครับของเรียกชั่นที่ขับรถเข้ามาครับผม แล้วมีลิชมอนดักรออยู่สเปย์มาตรงนี้น็อกทางด้านของนนนี่ไปได้หนึ่งคนเหลืออีกหนึ่งคนยังไงมาลีอิงตรงนี้ลิสมอนป๊อปเกรเนตออกไปแล้วเป็นทางด้านของโรซิเตเจอาร์นั้นสติลคิวนนนี่ไปได้แล้วเป็นปฐมพงษ์ทีเอชครับปิดเรียกชั่นอีสปอร์ตนอกจากเกมไปเป็นอันดับที่สิบเอ็ดครับผมหรือเปล่าตรงนี้เซอร์เซียก็เข้ามาเสร็จเป็นที่ร้อยแต่ว่าต่างคนต่างเจ็บแล้วเกินแล้วก็โดดลงมาตรงนี้ไม่ทันแล้ววันในแม่บอลโดนน็อกไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมโอ้ลักกี้จิ๋วโดนสเปรย์มาเจ็บพอสมควรครับผมแล้วพีออกมาในสโมตรงนี้เป็นทางด้านของเซียนทีทำได้ดีกว่านั้นสเปนน็อกทางด้านของจิกเต้ไปได้ครับเห็นคนวิ่งเข้ามาในโอ้โห safety zone ตรงนี้แม่นเหลือเกินทางด้านของ ซี เอ็น ที นะ double knock ทางด้านของฟุกเพชรบุรีไปแล้วเป็นโรซิเต็ด เจ อาร์ ครับผมปา grenade มาน็อกทางด้านของลักกี้จิ๋วไปแล้ววิ่งขึ้นมาตรงนี้ ซี เอ็น ที triple knock โรซิเต็ด เจ อาร์ ครับ Forest Gaming จะเกมไปเป็นอันดับที่แปดครับ ตบพงเชสเหลือคนสุดท้ายแบบนี้โดนป๊อปแฟดออกไปป๊อปแฟดออกไปแล้ว ซี เอ็น ที เหมือนจะไม่เห็นเหมือนจะไม่เห็นแล้วเขาจะไปใส่มาตรงนี้ปฐมวงทีน็อกไปได้แค่หนึ่งแต่ว่าโดน ซี เอ็น ที หันมาสวนส่งออกจากเกมไปนะสำหรับทางของทีทอนไฟจะเกมไปเป็นอันดับที่เจ็ดครับอยู่แล้วแล้วโอลิมปัสครับ double knock ทางของโนนี่ไปแล้วโอลิมปัส triple knock เอ็กฟินแต่ว่าเบสมินนะมาเททางด้านของเรเยสไปได้ครับไม่ได้ซ้ำเลยแล้วขับรถมาตรงนี้ยังไงแล้วไปทางด้านของมิสเตอร์ออยครับผมเก็บทางด้านของเบสมินนะและปา grenade ออกมาตรงนี้ยังไงแล้ววิ่งมาเจอกับทางด้านของเรนเจอร์ไอคิวแล้วเป็น ซี ทู แล้วทำได้ดีกว่าน้องเรนเจอร์ไอคิวไม่ได้แล้วจะไปเก็บทางด้านของราชิวจะเกมไปที่เรียบร้อยครับ ซี ทู ปฐมพงษ์ ที เอช ครับรีเซ็ตทางด้านของเอ็กโคสิตขึ้นมาไปที่เรียบร้อยแล้วปาโมโรทอฟออกไปสองลูกตรงนี้ยังไงโดนใครหรือเปล่าแล้วเป็นทางด้านของ ซี เอ็น ที นะไปน็อกมาสเตอร์ได้แล้วเป็นเอ็กโคสิตมาสเปนน็อกทางด้านของ ซี ทู ไปอ้าวล่ะคนสุดท้ายแบบนี้ไม่รอดครับผมโรซิเต เจ อาร์ มาส่งแล้วของฟุกวิงนะเจนกับออโรติเกไปเป็นอันดับที่สิบสามครับผมในเฟสที่สามกำลังจะเปลี่ยนครับ และตรงนี้พยายามหยอกล้อกันอยู่คลิปไฟใส่แล้วว่าเป็นทางด้านของนนท์หนึ่งเก้าเก้าแปดทำได้ดีกว่านะ headshot น็อกโรซิเตเจอาร์ไปได้ครับเอาล่ะธีรทรไฟวิกฤตแล้วครับผมและนี่ครับน็อกได้ก็ตัดสินใจ รีบขับรถไปปิดงานเลยครับผมวันนี้ต้องปล่อยแล้วนะแล้วก็วงมาในเฟสที่สี่มาเป็นที่เรียบร้อยครับผมอีกสี่สิบห้าวินาทีครับ blue zone จะเริ่มบีบแล้วเด้งมาทางด้านขวาครับผม เก็บของจากในของอ่าเก็บของจากในศพไปก่อนแล้วกันแล้วฟุกเพชรบุรีไปน็อกชนะทิพย์ได้ฟีดี้ไปน็อกอันโนนจิ๋วไปน็อกผู้เล่นหนึ่งคนตรงนี้แรมเอ่อเลบิดไปขับรถเจียบผู้เล่นหนึ่งคนฟุกเพชรบุรีไปน็อกเบนน็อกซี่แล้วก็เลบิดโดนเกรฟเทดน็อกกลับคืนมาครับมีเกเนตปามาจากเพื่อนร่วมทีมครับผมแล้วทางด้านของเบสเมนกับเอ็กเฟนโนกลับจะเก็บไปที่เรียบร้อยครับ และทางด้านล่างกดมาตรงนี้ยังไงเบลแคนน็อกมาเลยอิงไปและนนนี่ไปน็อกเจนทีแล้วปิดงานทั้งหมดเจนทีไปแล้วกระสุนมันหมดครับ โอ้ต้องตัดสินใจเปลี่ยนมาเป็นปืนคอนแล้วเรียบร้อยครับผมเป็นวอลแคนทำได้ดีกว่านะส่งทางด้านของเรียชั่นอีสปอร์ตจะเกมไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม ขับรถมาเป็นที่เรียบร้อยทางด้านของเลบิดแล้วตัดสินใจได้ชูดมาแต่ว่ามันติดพอดีแล้วไม่เห็นที่เขาวิ่งเข้าไปในสโมกเมื่อสักครู่นี้สำหรับทางด้านของเดบิดครับผม โอ้ ต้องบอกว่าเขาวิ่งไปชุบเพื่อนร่วมทีมได้เป็นที่เรียบร้อยครับ และเรียบร้อยนะทางด้านของ จี เกตกับลักกี้จิ๋วครับโดนเดี่ยวไปเกมมิ่งเก็บจะเกมไปแล้วปาเกเดตเข้าไปในระเบิดตรงนี้ เลยหรือเปล่าอุ้ยเลยไปโดนสไตล์จีและคนสุดท้ายที่วิ่งออกมาเรียบร้อยครับผมเป็นไนท์แมร์บอยครับ มาเจอกับแล้วจะทำไมจริงๆด้วยครับและกดเคาะมาตรงนี้เรียบร้อยครับผมโพมีนะปิดงานเบนน็อกซี่ไปแรมเพจเกมมิ่งออกจากเกมไปเป็นอันดับที่สิบสามครับแต่ว่ายังมีทีมเหลือเยอะอยู่พอสมควรด้วยเช่นกันในหลายๆทีมที่ยังหา position ไม่ได้ต้องรีบเคลื่อนตัวหา position จับจองกันนะแบบนี้ครับ ของแรนเจอร์ เอ คิว ได้อ๋อบินสปอร์ตเข้ามาแจมด้วยเหมือนกันแล้วมาตรงนี้เอ็กโคซีฟนั้นโดนยิงมาเรื่อยเหลือยี่สิบแต่ว่าน็อกทางด้านของติ๊กเกอร์ไปได้ครับผมโอ้แล้วแล้วมาตรงนี้ยังไงเป็น timing พอดีแล้วเขาวิ่งมายับใส่เลยทางด้านของเรานี่เอาลิเจนนั้นน็อกจิ๋วไปได้แล้วซันแนปไปน็อกรันนี่มาและสุดท้ายเป็นทางด้านโพมินมา trade เพื่อนร่วมทีมให้ครับผม มาสเตอร์ตรงนี้พยายามวิ่งเลยเข้ามาทางด้านหลังของ เอฟ ดับเบิลยู Sport ครับผมมองหาแล้วนอนปั๊มยาแบนเนียนนี่โอ้นอนปั๊มยานิ่งๆแบบนี้ก็ไม่รอดครับผมจัสโมเมนต์โดนยิงเคาะไปโดนตัดออกจากเกมไปเป็นที่เรียบร้อยตัดสินใจปีนขึ้นบนพื้นที่ high ground ก่อนครับผมถ้าตัดสองคนไปได้แบบนี้ จี เกต น่าจะเข้ามาได้ไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าตัดไม่ได้แบบนี้ลำบากอยู่เหมือนกันและโกยิงสวนมาน็อกไปได้หนึ่งครับผมและอีสปอร์ตกันแล้วไมค์เจฟขึ้นชัยไปในบูโซนไปเป็นที่เรียบร้อยของละมาวลิกมาสเปรย์ตรงนี้ชุดเดียวเลยเยสน็อกไปเป็นที่เรียบร้อยครับตรงนี้ยังไงแล้วเป็นหมากหนึ่งไปน็อกสปายเดได้แล้วโพมินไปน็อกสปายจีมีสโมกปิดบังตำแหน่งไว้แล้วขึ้นมาทางด้านซ้ายเกรฟอู้โดนสเปรย์มาเจ็บพอสมควรเหมือนกันแล้วเป็นนนหนึ่งเก้าเก้าแปดที่เทรดเพื่อนร่วมทีมไว้อยู่ไอกาห้าห้าโดนน็อกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วป๊อปแปดออกไปทางด้านหน้าก่อนแล้วเป็นเกรฟที่ขึ้นมาเทรดไว้ทันและเรียบร้อยครับผมเป็นหนึ่งคิวน่าจะเป็นทางด้านของมาเวริกช่วยไว้ไม่ทันไม่ทันแล้ววิ่งมาตรงนี้เกรฟครับชาร์จใส่โพมีนเลยตรงนี้ล่วงไปเลยครับผม โอ้ไวจัดจัดและเซกชัน ไอ ดี เค ไปน็อกเรียวจูได้เอาละสี่ทีมสุดท้ายแล้วจะทำไมที่เหลือผู้เล่นเยอะที่สุดตอนนี้เหลืออยู่สามคนและเจนกาออนเหลือสอง สองต่อพงสปอร์ตเหลือสองแล้วออบีโดนน็อกไปหนึ่งคนแล้วลันนี่ออริเจนไปน็อกบาวริกได้แล้วเป็นลันนี่ออริเจนปิดงานทางน้องบาวริกไปเลยครับ เกรฟวิ่งมาทางด้านนี้แล้วเลบิดตั้งเป้ารอไว้อยู่แล้วนะน็อกทางด้านของเกรฟไปแล้วปิดงานเกรฟไปเลยครับ แล้วจะทำไมปิดทางด้านของเจนกาออนนอกจากเกมไปเป็นอันดับที่สามครับผมเอาละคนสุดท้ายนอนหนึ่งเก้าเก้าแปดตรงนี้เขาเดินไดฟ์หา แล้วเห็นตำแหน่งตรงนี้กดสเปรย์ใส่ไปแล้วโดนลุมยิงมาแบบนี้ปาเกเนตขึ้นไปทางด้านบนและนอนนิ่งๆอย่างนี้มอบเลยครับผม เป็นแล้วจะทำไมครับได้กินไก่ในเกมที่สี่นี้ไปแล้วได้ไปทั้งสิ้นสิบ kill ครับโคเหมือนกันและทางด้านนั้นซีซีเซฟายเหมือนจะโดนคอมาเจ็บพอสมควรแล้วตรงนี้เอ็กโคสิตไปน็อกลักกี้จิ๋วได้และวาลแคนวาลแคนโอสเปย์ใส่มาเหลือสิบสองพยายามยิบไฟใส่ยิบไฟใส่และกระสุนเขาหมดแต่อุ้ยแต่ว่าเขาหลบไปได้ผมมันหลบแบบ The Matrix เลยทางด้านของเด็กเอ็กโคสิตแล้วปฐมพงศ์ทีเอสไปน็อกเซนทีแล้วสุดท้ายเป็นทางด้านของเอ็กโคสิตปิดงานวาลแคนไปครับแล้วตรงนี้ชนาทิพย์โดนเปิดน็อกไปก่อนแล้วบูโซไล่หลังมาแบบนี้ต้องรีบเคลื่อนตัวกันต่อและเลบิดมาปาเกรเนตเก็บทางด้านของชนาทิพย์มาจากเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแรมเพจเกมมิ่งรีบตัดสินใจเคลื่อนตัวมาต่อแล้วน้ำมันหมดหรือเปล่าแล้วพุทธิอีดับเบิลน็อกโมบินกันละอ๋อรันนี่ออริเจนไปแล้วเลบิดไปน็อกเบนน็อกซี่มาแล้วสุดท้ายเป็นทางด้านของแรมเพจเกมมิ่งครับโอนเก็บออกจากเกมไปครับผมได้ เค เอ็ม เก้าสิบเก้า steal kill ทางด้านของโพมินไปครับเอาล่ะแล้วจะทำไมเหลืออยู่สองคนครับผม
อุ้ยแล้วนี่เคาะไปเข้าที่หัวเน้นๆเลยครับเมื่อสักครู่นี้ครับ
อุ้ยแล้วโดนสวนมาอีกหนึ่งเมตรครับมิสเตอร์ออยแล้ววงมันก็ไล่หลังมาแล้วด้วยในเฟสที่เจ็ดนี้แล้วเลบิดไปน็อกมาสเตอร์ได้แล้วตรงนี้ปั๊มยาเสร็จก็ต้องวิ่งกันต่อนะมิสเตอร์ออยแล้วโล่งๆแบบนี้ก็เรียบร้อยครับผม
โอ้เป็นเรบิทครับปิดงานเซอร์คัสที่ตัวจากเกมไปอันดับที่สามแล้วชัยวัฒน์อะคาเดมี่อยู่โอ้เหลืออยู่สองทีมสุดท้ายก็จริงแต่ว่าเพิ่งมีแค่คิวเดียวเท่านั้นนะ แล้วเขาแฟดมาหนึ่ง
แต่ต้องบอกว่า
ครับผม
เป็นหนึ่งคิวจากทางด้านของ
อิเมจิน
เอ่อ ใช่ครับ
ครับผมแล้วเซ็กชั่น เอ ที เค น้องเราเออร์ซิลมาแล้ววิ่งมาเปิดอยู่ในเดสตรงนี้ล็อกนี่เจนมาแล้วเลบีเป็นน้องอยู่ในเดสกับคือมาแล้วข้ามมีเป็นน้องเซ็กชั่น เอ ที เค มาเหมือนกันเราเรียบร้อยเลยครับแล้วจะทำไมสิบสี่คิววันนี้สองไก่อะแล้วจะทำไม
เอาเรื่องจัดจัดกับทางด้านของแล้วจะทำไมครับผม
ผมแบบนี้ตารางคะแนนอาจจะมีโอกาสพลิกก็เป็นได้นะพี่น้ำ
ใช่ครับ
โอ้ยเซอร์ครับจบไปแค่สองคิวเท่านั้นเท่ากับว่ามีห้าสิบแปดแต้มห้าสิบแปดแต้ม กับอีก อ่าไม่ใช่สิเซอร์คัสจบสองคิวอันดับสาม ก็เท่ากับว่าได้ไปหกแต้มเมื่อสักครู่นี้นะเท่ากับเป็นหกสิบสองนะครับส่วนแล้วจะทำไมได้ไปถึงยี่สิบสี่แต้ม โอ้โหแบบนี้ ยังไม่แซงครับพี่นะ โอ้วันนี้เซอร์คัสอีสปอร์ตเป็นแชมป์ของวันนี้ไปนะคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับผม ก็
ครับผมจบลงไปแล้วนะ
จบลงไปแล้วนะ
ครับผมสำหรับห้องซ้อมการแข่งขัน T-Championship ในวันนี้นะถ้าเกิดเราสองคนผิดพลาดประการใดยังไงขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ชื่นชอบพวกเราสองคนนะพี่น้ำสามารถติดตามพี่น้ำได้ทางไหนบ้างครับ
สามารถติดตามผมได้ทางแฟนเพจนะ Black Bunny เลยครับ แล้วก็ทาง Twitch ที วี นะ พิมพ์ไป Black underscore Bunny มี Z ต่อท้ายคำว่า Bunny นะครับผม
ครับผมแล้วสำหรับผมนะติดตามได้ที่อ่าแฟนเพจนะครับ Limitless ที เอช นะก็สตรีมเกมด้วยนะตรงนี้แล้วก็นอกนี้ก็สามารถเจอพบเจอพวกเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ที่อ่า T-Championship นะครับทั้งใน Twitch แล้วก็ Facebook เลยนะ
ครับผม
ครับก็สำหรับวันนี้นะยังไงเราขอกราบตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ